ถ้าเป็นรังแคใช้แล้วจะหายไหม คือต้องบอกก่อนนะคะว่ารังแคเนี่ยจะไม่มีทางหายไปแบบถาวรนะทุกคน แต่ว่าสูตรเนี้ยจะช่วยทำให้รังแคสงบ แล้วก็คุมไม่ให้มันกลับมาเป็นหนัก เพราะว่าสามารถเข้าไปแก้ที่สาเหตุของมันจริง ๆ ได้เลย ตัวเนี้ยมี zinc นะคะ ทุกคนที่เกิดมาเพื่อคนที่เป็นรังแคโดยเฉพาะเลยค่ะ ทุกคนเขาช่วยยับยั้งเชื้อราแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ลดอาการลอกคันระคายเคืองพวกนี้นะคะทำให้หนังหัวของเราเนี่ยมันสงบมากยิ่งขึ้น และสูตรเนี้ยยังสามารถ balance หนังหัวของเราได้ดีด้วยนะคะ ทุกคนไม่ทำให้โคนมันไวแล้วก็ไม่ทำให้มันแห้งจนเกินไป คือจะช่วยปรับ balance ทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดสมดุลค่ะทุกคน ถ้าไม่สามารถช่วยเรื่องนี้ได้นะคะ เซลล์ผิวของเราเนี่ยมันก็จะผลัดเร็วกว่าปกติใช่ไหมทุกคน ก็จะทำให้หนังศีรษะระคายเคือง แล้วรังแคก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำวนๆๆไม่รู้จบ มีความอ่อนโยนด้วยนะคะ ทุกคน ก็คือรังแคจะดีขึ้น หนังหัวโล่งเบาสบายนะคะ แล้วก็เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะทุกคน มันจะช่วยกระตุ้นการงอกทำให้การงอกดี ผมร่วงน้อยลงได้อีก สรุปเลยนะคะ ทุกคน รังแคเนี่ยมันจะต้องคุมทั้งความถี่ในการสระผม แล้วก็คุมทั้งสูตรที่เราใช้ด้วยค่ะ รังแคมันถึงจะแบบว่าลดลงไป แล้วเราก็จะได้แบบมั่นใจมากขึ้นเวลาเราเสยผมหรือว่าใส่เสื้อดำแบบนี้นะคะ ทุกคน โอเค ใครที่อยากลองนะคะ กดตามที่ตะกร้าได้เลย